มาแล้วเพื่อนๆสมาชิกพิกัดรถสวยกับ Ford Focus All New สวยๆ 2.0 Titanium Plus ตัวท็อปสุด ปี 2013 ก่อน Minor Change ครับคันนี้กับราคาลดพิเศษล้างสต็อกกันไปเลยเหลือเพียง 199,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์สุดๆ ขับฟรีอีก 60 วัน สวยงามสุดๆ ครับ คันนี้ได้สีขาวสวยใสเดิมๆจากโรงงาน รถได้มีการตรวจสอบคุณภาพเป็นรถเกรด A ครับเพื่อนๆ ใครตามหา Ford Focus ตัวท็อปสุด titanium สีขาวสวยใสทรงซีดานคันนี้ตอบโจทย์ครับ รีบด่วนเลยนะครับ ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรี มาทดลองขับกันได้ ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลนัดหมายกันดูรถส่งมอบรถกันได้เลยครับ ที่นี่บริการส่งเช่นเคย รับประกันหลังการขายเช่นเคยครับ ศูนย์รวมรถมือสองที่มีคุณภาพ คันนี้ชี้พิกัดด่วน ชี้พิกัดด่วนครับ กับ Ford Focus ที่คนตามหา ตอนนี้รถเหลือน้อยกันเลยครับ เป็นรถที่ดีมากครับ เพราะว่าตอนเป็นป้ายแดงราคาแตะล้านครับ วันนี้เหลือเพียง 199,000 บาท เอาไปเลย สนใจแอดไลน์หรือโทรมาที่ 0885845375 ครับ มีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนปลอดภัยไว้วางใจได้เอกสารครบ พร้อมโอนให้กับสมาชิกทุกท่านเลยด่วนครับ